Dear Fire หลับพอแต่เปิดผ้าม่านกัง หลับพอแต่เปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างสีเป็นแหวน หลังนุ่มขอนแก่นมาแล้ว ขอเสียงได้บ่น้อ เสียงหายไปไหน คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยากหายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลพันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้างามงามดอกสวยไม้งามแห่งเดียวขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เป็นจังใดและน้องความหักเป็นจังใดและน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดเคยหอดแต่แล้วหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายไหลพักลาที่ฝากให้ฝ่ายเลยลงบอกให้คอยยังจำได้บ่ ยังจำได้บ่กับสำใดบ่ทอกันใจขาบ่ถอยคือเธอเด้อความหักแค่บาง
มา
ใส
และยังคิดถึงเธอ นะ ชีวิตที่มีเธอ วันเหล่านั้นฉันมีความหมาย ท้องทะเลของแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย
แค่เธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานจะกลับมา ต่อให้อีกนานฟ้าไกลกันแค่ไว้รักยังไม่เก่าความรักฉันไม่เคยจาง หา ไป
เป็นจังไหนล่ะน้องความหักเป็นจังไหนล่ะน้องความหักที่เคยฟังเคยฝากคอยจูบไว้ในหัวใจยามเฮาไก่ยังจำได้บ่เห็นดาวยังบอกหักที่บ่ห่าง
ฟ้าบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญามันยังคงจำขึ้นใจเก็บคำว่าหักไว้กับคนไกลบ่นอคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้เป็นจังใด
และยังคิดถึงเธอนะอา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 ชีวิตไม่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันดูโหดรักอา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 สุดท้องทะเลขอบแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย มา นี้จะเป็นอย่างไรขอเพียงหนึ่งคำชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวัง โลกยังรอให้เธอช่วยเป็นพลังแห่งตะวันให้ชีวิตงดงามด้วยความรัก
เป็นจังใดน้อความหัก
เป็นจังสี่แล้ว
โอ้ยเป็นจังใดน้อความหัก
ก็ยังว่าเป็นจังสี่แล้ว มา เธอ มานะอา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 ชีวิตไม่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันดู รักอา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 สุดท้องทะเลขอบแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ
เป็นจังใดน้อความหัก โอ้ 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 หายใจก่อน
ขอหายใจนิดนึง <laughs> เสียงดูเสียงก่อน
เสียง เสียงเป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้คนเยอะมากน้องดิวครับ
ใช่ค่ะมองไปทางไหนก็เห็นป้ายไฟโต๊ะ
คนเยอะอย่างเดียวไม่พอลูก
เตา ค่ะ
ขอเสียงคนคิดฮอด AF แปด แน่ครับ สุดยอด
เสียงดังอีหลี
สุดยอดอีหลี
แมน
ยอมรับ
ค่ะ
ครับผม
พี่ไทย
จ๋า
เดี๋ยวขอให้วันนี้นะพวกเรา AF แปด ทั้ง สิบสอง คนเลยมีซิงเกิลเดี่ยว
ครับผม
คนละเพลงแล้ว
คนละเพลง
ใช่แล้ววันนี้นะคะก็ได้นำมาฝากคุณผู้ชมใน Impact Arena เมืองทองธานีได้ฟังกันทุกคนเลย
ครับผม
ใช่แบบเต็มๆเนื้อๆทั้งนั้นเลย
ได้เป็นตอนๆเลยวันเถอะ
แมนตอนๆเลยแหละ
เนาะ
อีหลี
แล้วก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเป็นเพลงของ น้องดิว
ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับน้องดิวครับ
รีบค่ะ
ฮะ
รีบ
รีบ
รีบค่ะรีบ
รีบไปไหน
ก็จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไกลกว่าเอามาดังใจ จะไปถึง จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ
พอแล้วครับ
สักนิดก็ได้
เพลงนี้เป็นจังหวะโจโจนะครับซึ่งผมไม่ชอบเพลงจังหวะนี้เท่าไหร่
จึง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 
อ่า
จึงจึง
โอ้ อ่า
จึงจึงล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 ง
โอ้ อ่า
แหม นี่
สังเกตจากเอวนะครับ
นี่ขนาดบอกไม่ชอบนะ
ไม่ค่อยชอบ <laughs> ครับผม
เอวพริ้วเชียว
แล้ววันนี้นะครับ น้องดิวไม่ได้มาโชว์เพลงเพียงคนเดียวนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็เตรียมเพลงมาฝากทุกคนด้วยเหมือนกัน
ทำไมต้องลูบไล้ด้วย ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เลยต้องลูบลูบคำคำไหนเห็นเราคำมั่งไม่ได้
เป็นอะไรมือเนี่ย
ช่วยที <laughs> ทำไมใส่
<laughs> เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ทำไมใส่ทุกข้างเดียว
วันนี้นะครับน้องดิวครับ
คะ อีกแล้ว เพิ่งพูดไปเนี่ย
ผมว่าผมเข้าไปพักหลังเวทีก่อนดีไหม
อ่ะอ่ะโอเค
<laughs> เพลงของผมนะครับ ผมไม่อยากจะให้ทุกคน กระพริบตา หรือว่าละสายตาไปไหน
เฮ้ย กับพี่ไปก่อนได้ไหม
กะอ่ะงั้นอนุโลมกระพริบตาได้ แต่อย่าละสายตานะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่า
น้ำน้ำเน่าอีกอะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะพี่
อาจจะพลาดจากสายตาของพี่ไปได้นะครับ
บือ น่ะ คิดได้ไง
คิดได้ไงเสียวมาก ครับผม
ก็ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะไปไปตัดแว่นก็ดี
ครับผม อ๋อ
สายตาเป็นอะไรหรือเปล่า
สายตาวงเล็บเข
โอเคค่ะงั้นก็ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ไทด์เลยนะคะ
ไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับน้องเดียวครับ
บา ย